สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับคุณแม่ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็ พาแม่ๆมาดู ตีน้อยน้องนำโชคนะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะ ปวดท้องเมื่อตะกี้นะคะ คุณแม่จ๋าเมื่อเช้าก็ กินยากิน อาหารดีๆนะคะพอมาช่วงบ่ายนี้ก็ รู้สึกปวดท้องนะคะ ปวดท้อง ไม่กินยาเลยนะคะ คุณตาตัด ต้นไผ่ให้ก็ไม่กินนะคะ เพิ่งจะเป็น อึก็ยังเป็นก้อนอยู่นะคะอึก็ยัง เป็นก้อนอยู่นะคะ น้องก็เพิ่งเป็นนะคะ ปวดท้อง เพิ่งจะเป็นยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะคะ คุณแม่ แม่ใจดี ท่านเลยเป็นกำลังใจให้กับ น้องนำโชคด้วยนะคะ อันนี้ไม่สบายครับหนูไม่สบายครับ โตเป็นบ่าวแล้วนะคะ อยู่กับคุณยายตรงนี้เลย อยู่กับยายจินตลาตรงนี้เลยโชคครับ โชค โชค เป็นอะไรเนี่ยฮะ ไม่สบาย ทำไมลูกเป็นอะไรเนาะนี่จะโตเป็นบ่าวแล้วนี่ฮะ ไหนไหนโอ้ยโอ้ย โอ้ย หนูปวดท้องครับ หมุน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  อ่ะหมุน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  หมุนหมุน หมุนหมุน ดีครับก่อนลูก ตัดต้นไม้ไผ่ให้ไม่กินนะคะยาก็ไม่กิน เพิ่งจะเป็นเมื่อตะกี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมกดติดตามหนูด้วยครับ ไม่สบายครับ อยู่กับคุณยายนะคะ คุณแม่ อยู่กับคุณยายจินตลานะคะ อยู่ตรงนี้เย็นมากเลย บ้านสูง ลมเย็น อ้อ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 ไหนอ่อนอ่อนอ่อนคุณแม่ไม่สบายไม่สบาย โอ้ยดูตา เป็นกำลังใจให้หนูด้วยครับผม น้องนำโชคครับ6 ปีกว่าแล้วครับแม่แม่ อีกน้อยฟันน้ำนมอ่ะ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 อ่อนอ่อนคุณแม่นะคะอ่อนอ่อนเลย ไหน ไหน โอ้ยน่าสงสารมากเลยเนี่ย เด็กน้อยป่วยนะคะวันนี้ปวดท้องอีกแล้ว ปวดอู้ท้องเสียนะคะ คุณแม่ท้องเสีย ท้องเสีย ท้องเสียคุณตา มีแต่น้ำเลย อึออกแล้ว กดไลค์กดแชร์นะคะ คุณแม่จ๋าท้องเสียครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ